อื้อหือแหม โอ้ โอ้เลยโอ้เดี๋ยวนี้เลยโอ้โอ้เดี๋ยวนี้เลย อืม
ใครมา เอ เอมาทำไมอ่ะ
ตาย โอ้เดี๋ยวนี้เลย โอ้กัน โอ้โห
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
โอ้ย แมวลุกแล้วลุกแล้วพอ ไม่ไหวแล้วลุกแล้วไม่นอนแล้วโอ้ย โอ้โห โอ้โอ้ย่าขอโทษย่าขอโทษย่าไม่นอนแล้วไม่นอนแล้วเจ็บอกพอแล้ว ตีนแหลมไม่ไหว
เดี๋ยว อะไร
ทำไมอ่ะ ดูทำท่าดูทำท่า
อะไร แม่ แม่ แม่นี่เลยเอามาใส่ตู้เย็นเลย มาใส่ตู้เย็น
ไหนมาขอป๊าป๊าเลยนะป๊าป๊าขอ มาเร็วๆใส่ไหม
ไปเลยเลย
เดี๋ยวเร็วป๊าป๊าขอ
เร็ว
มาเดี๋ยวป๊าป๊าไปเก็บให้
ขอก่อน เร็ว
เดี๋ยวเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็ว มาย่าขอ
เอาเกี๊ยวมาให้ แม่จะเข้าห้องยังเลยเหรอ ของลูกแล้ว
ให้แม่เก็บ เอาแม่เอา เอาไว้อัน
มาป๊าป๊าขอคืออะไรล่ะเดี๋ยวป๊าป๊าดูหน่อยดูเร็ว มาเดี๋ยวป๊าดูหน่อยอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร ฮะ
แมวเล่นในตัว
เอาไว้แปะหน้าผากหนูไงหนูป่วยหนูไม่สบายอ่ะใช่ไหมไหนหอมป๊าป๊าก่อนหอมป๊ายัง หอมป๊ายัง อือหือตัวลมร้อนอีกอะ ตัวลมๆอีกอะ
ดูแมวโอ้โหพวกมึง
แมวมันเล่นหนูไม่เล่นแมวมันเล่นอย่างเงี้ย
ไหนให้ย่าดูนี่มันอะไรนะ ให้ย่าดูหน่อย ฮะฮะกัดกัดไม่เอา
มาเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาเร็วป๊าป๊าไม่ให้กัด เร็วๆป๊าป๊าขอ ป๊าป๊าเก็บให้นะ ไม่กัด
ออกมาลูก
กัดไม่ได้ ป๊าป๊าขอนะ
เฮ้ย วิ่งเข้าไปเฉยเลย มาเงี้ย
แมวชอบเอาลูกเข้า
ไป ไปไป
ไหนเรียกแมวดิเต็มไหม
มานี่เร็วมามามาออกมาดิ ดูก็นั่งมองอยู่นะเฮ้ย
โอ้โหแม่เด้อ ปีนละใครจะปีนน่ะ ให้ยายนอนนี่ย่านอน ไหนให้ย่าเค้งนี่เค้งไง ไหนย่าให้ย่าเค้งไง มันตัวเริ่มลุมๆอีกแล้ว นะ หนูเริ่มร้อนอีกแล้ว อะไรอะของเล่นเอาไปดูย่านี่ย่าซ่อมไงได้ป่ะย่า
เอาไว้
เราแน่เนอะ ทำอะไรนะ
ถึงเวลา
เอาฝาปิดด้วย ปิดฝาด้วยเดี๋ยวมันเทอีก
เออ
หมุนเกลียวเลย ไหนปิดด้วยปิดยังไง ไหนให้ย่าปิดดิ ย่าปิดฝาหน่อย
โอ้โห เอาเลย
ถ้าโดนนี่ถังแตกป่ะนะ
ยังดีแล้วเหรอ คางคุณน่ะแตก
<laughs>
มีแรงแล้วเหรอ
อื มานั่งเนี่ยเยอะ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  อะเยอะเยอะอะเยอะเยอะอะเยอะเยอะจ้าจ้าบอกก่อนเดี๋ยวเร็วจ้าจ้าก่อน บอกจ้าจ้ายัง เดี๋ยวเร็วบอกมากันทีนี้จ้าจ้า ป้าปะ ปูไม่เอาไม่เอาบอกบัวปู ย่า ตา ยาย ชวด ปู อา กิบ อาลี ไม่ ไม่เลยไม่ เจ็บ เจ็บตรงไหน เจ็บตรงนี้เจ็บตรงไหนเจ็บงี้ bye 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 ไง bye bye ส่งจูบ ตาปิ๊บ ตาปิ๊บวิธีนึง ตาปิ๊บ ดักไร
แอบแบลแอบแบล
แอบเบลแอบเบลไงเอ้ย ไป หายะ ไหนแอบเบลไงไหนแอบเบลไง
แอบแบลแอบแบลไงแอบแบลที่ลูก อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้วเลย เข้าแล้ว
โอ้โหกอดอกเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว แล้วอยู่ไหน
เออจ้ะจ้ะจ้ะไปไปไป
ไม่จำได้ ไปไปไป
ไปเร็ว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 
เร็วๆเอาสิไปสิ
bye bye
เข้าแล้วเข้าแล้ว
bye bye ไงเอาให้ย่าเข้าไปด้วยให้เข้าย่าไหม bye น่ะได้จับมือย่าไป
ไม่ใช่หรอกจะเอาในนี้
เออใช่ไปจับมือย่าไป
ให้นึกว่าให้โทรศัพท์เขา
ให้อะไรอ่ะ ไปนอนนอนนอนได้แล้วไป ไปนอน
ไปมามีเข้าข้างในละไป
bye bye ไป ย่า เห็นไหมดึงย่าย่าเข้าไปด้วย
ยาย
เออ
ยายเข้าห้องเปล่า
ย่าเนี่ยดึงย่า
ไม่สายไหมมันจะเอาแม่คิวเข้า
ไปเลย อันน่ะไปแล้วมามันก็ทำท่าไปงั้นน่ะ ไปแล้วไป
ไหนเข้าแล้วไปนะไปนะ ไม่ไปเลยกินนมแมมนมไปไง ไหนปีนยังไง ขึ้นเตียงไงไปเลยปีนเลย ที่นอนอยู่ตรงไหน ปีนขึ้นได้ป่ะ เออไปดิปีนเลย
ไปปีนขึ้นนู่นเหรอ ปีนไม่ได้แล้วเหรอลูก ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกินนมไป ไปขึ้นกินได้นั่นเอาไปขึ้นกินนม เอากินนมกินนมเอา
ไหนแม่นมอยู่ไหนไหนนมอะ ไหนนมอะ ไหนนมอยู่ไหน ไม่นมอยู่นี่ ไปแม่แม่เลย แม่แม่ แม่แม่ แม่นม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนมอยู่ไหนไม่เอานี่มาป้าป้าขอมาเนี่ย มานี่มานี่เร็วๆนี่ไม่เอานะ มาเร็วๆป้าป้าขอ เนี่ยที่มืออะมา มาแม่นมเนี่ยอ่ะนมแท้ อ่ะนม ทำไงก่อน โอ้โหทุจ้าทุจ้าเฉยๆอ๋ออ่ะ ไปแม่มเลยแม่มเลยนอนแม่มเลย